สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศฟิลิปปินส์ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Black Magic Baby 2024 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อเธอไปทำพิธีกรรมเกี่ยวกับโลกหลังความตาย จนมันทำให้เธอ ต้องพบเจอกับเหตุการณ์อันน่าขนลุก เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับคาร่า ครูสอนภาษาชาวฟิลิปปินส์ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อาศัยอยู่กับลูกสองคน โดยคนแรกเป็นผู้หญิง มีชื่อว่าเคที่ ส่วนคนที่สองเป็นผู้ชาย มีชื่อว่าไอแซค แต่ก็น่าเศร้านะครับ ที่ไอแซคได้จากไปเร็ว และแน่นอนว่าคาร่าก็เสียใจและยังลืมลูกชายของเธอไม่ได้ แม้จะเดินทางไปไหน เธอก็อุ้มเอาเถ้ากระดูกของเขาไปด้วย และตอนนี้เธอกับเคที่ ก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ เพื่อมาหาสายชนชายผู้เป็นคนรัก และในระหว่างทาง เคที่ก็ได้ซื้อตุ๊กตาช้าง เพราะมันทำให้เธอนึกถึงน้องชายที่ตายไปแล้ว เนื่องจากตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เขานั้นชอบช้างมากๆ ต่อมา คาร่ากับเคที่ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของสายชน ซึ่งเป็นบ้านไม้ทรงไทยโบราณ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำขนาดใหญ่ และพอพวกเธอมาถึง สายชนก็ได้พาพวกเธอไปทำความรู้จักกับคุณน้ำหญิงที่เป็นแม่ของเขา คุณน้ำก็ทักทายด้วยความเป็นมิตร โดยไม่มีทีท่ารังเกียจว่าคาร่าเคยมีลูกมาแล้ว แถมเธอยังเอ็นดูเคที่อีกด้วย พอถึงตอนค่ำ ทุกคนก็ได้มาทานอาหารร่วมกัน และในระหว่างนั้น คุณน้ำก็ได้ทำสารทุกข์สุขดิบว่าคาร่ากับสายชนไปเจอกันได้ยังไง ทั้งที่อยู่คนละประเทศ คาร่าก็เล่าให้ฟังว่า สายชนน่ะเป็นนักเรียนของเธอ เขามาลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ เธอที่เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่น ตั้งใจอยากพูดภาษาให้เก่ง เขาจึงขอให้เธอสอนตัวต่อตัว จนเกิดความรู้สึกที่ดี สายชนตกหลุมรักเธอ จากนั้นเขาก็ขอเธอเป็นแฟน แถมตอนนี้ เธอกับสายชนก็ได้มั่นกันแล้วนะครับ และพวกเธอก็วางแผนว่าหลังแต่งงาน พวกเธอจะย้ายไปอยู่ฟิลิปปินส์ด้วยกัน แต่คาร่าก็บอกนะครับ ว่าเธอต้องขอโทษคุณน้ำในเรื่องนี้ด้วย ที่เธอไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้ทราบก่อน พอแม่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เสียใจนะครับ ที่เธอมารู้เรื่องสำคัญภายหลัง เธอจึงลุกออกไปจากโต๊ะอาหารทันที จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแฮปปี้ ก็กลับกลายเป็นตึงเครียดเอามากๆแต่ในคืนวันนั้นคุณน้ำก็ได้เข้ามาหาคาร่านะครับเพื่อที่เธอจะขอโทษที่เสียมารยาทก่อนหน้านี้โดยเธอให้เหตุผลว่าเธอยังทำใจไม่ได้ที่ลูกชายจะไม่ได้อยู่ด้วย จากนั้นคุณน้ำก็ได้ถาม ถึงเรื่องการเสียชีวิตของไอแซค คาร่าก็เล่าให้ฟังว่า ไอแซคน่ะเสียชีวิตจากอาการป่วย แต่ความจริงไม่ใช่นะครับเพราะขณะที่เขาเล่นอยู่กับเคที่ จู่ๆลูกบอลของเขาก็กระเด็นออกมาที่ข้างนอกเขาที่จะตามมาเก็บแต่ด้วยความไม่ได้ดูตาม้าตาเรือ เขาจึงถูกรถชนเขานั่นเอง เช้าวันต่อมา สายชนก็ได้พาคาร่ากับเคที่ไปเที่ยวปางช้าง และแน่นอนว่าคาร่า ก็ได้เอาเถ้ากระดูกของไอแซคไปด้วย ส่วนทางด้านเคที่ ก็สนุกตื่นเต้นเป็นอย่างมากและคาร่ายังเห็นว่าเธอกับสายชนเข้ากันได้ดี คาร่าก็สบายใจนะครับแต่ในวันนั้น ขณะที่เธอเดินซื้อของจู่ๆเธอก็บังเอิญเจอกับหญิงเสียสติ ที่ในมือกำลังอุ้มซากของเด็กทารกอยู่ ด้วยความสงสารเธอจึงจะยื่นเงินให้ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า เธอสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่แตกสลาย มันกัดกินร่างของคาร่ามาจากข้างใน และที่เธอพูดแบบนี้ คือเธอก็เคยสูญเสียลูกชายไปเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ลูกชายของเธอก็ได้กลับมาแล้ว คาร่าจึงถามว่าทำยังไง เธอจึงบอกว่ามีอยู่คนหนึ่ง ที่สามารถทำในเรื่องพวกนี้ได้ พอพูดจบผู้หญิงคนนั้นก็ได้พาคาร่า เดินลัดเลาะเข้าไปในป่า จนได้พบกับสถานที่แห่งหนึ่งที่คล้ายกับวัดนะครับ และพอไปถึง คาร่าก็ได้ถามกับแม่หมอ ว่าสามารถทำให้ลูกของเธอกลับมาได้จริงๆหรอ ทางด้านแม่หมอก็บอกว่าใช่ นั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจทำพิธีกรรมทันที โดยขั้นตอนแรก ให้เอาผงกระดูกโรยใส่กองไฟ แล้วนำซากของ KUMAN THONG มาตากควัน พร้อมกับไร่มนต์คาถาจากนั้นก็ให้เอาเลือดของคาร่า หยดลงไปที่ตัวของ KUMAN THONG ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี แต่ก่อนจะจากกัน หมอผีก็ได้ย้ำนะครับว่าให้คาร่าดูแล KUMAN THONG ให้ดี เลี้ยงเขาด้วยความรักความเอาใจใส่ ถวายของหวานกับน้ำดื่มทุกวัน คาร่าที่ได้ยินเธอก็รับปาก และฉากก็ได้ตัดกลับมาที่บ้าน ตอนนี้คาร่ากอด KUMAN THONG ตัวนั้นเอาไว้ ก่อนที่เธอจะเอาไปไว้ที่โต๊ะบูชา แต่บังเอิญตอนนั้นคุณน้ำก็ได้ผ่านมาเห็นพอดีเธอจึงถามว่าเอา KUMAN THONG มาจากที่ไหน คาร่าก็ตอบตามความจริงนะครับว่าพระภิกษุกับหมอผีเป็นคนให้มา และ KUMAN THONG ตัวนี้ก็คือไอแซคลูกชายของเธอที่ตายไปแล้ว คุณน้ำที่ได้ยินจึงบอกว่า KUMAN THONG มันคือมนต์ดำ ไสยศาสตร์ที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน ว่ากันว่าผู้ที่เลี้ยงบูชา จะมีชีวิตที่ราบรื่น ทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย แต่ขณะเดียวกัน หากดูแลไม่ดีหรือผิดสัญญา มันก็สามารถนำหายนะมาให้เราได้ แค่นั้นยังไม่พอ ถ้าหากวิญญาณที่สิงอยู่ในกุมารทองเป็นวิญญาณที่ตายไม่สงบกุมารทองก็จะร้ายไปด้วย คาร่าที่ได้ยิน เธอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับ และกลางดึกในคืนวันนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเคที่กำลังจะเข้านอน จู่ๆตุ๊กตาของเธอก็ตกลงไปที่ใต้เตียง เธอที่รู้สึกกลัวจึงกรีดร้องคาร่าจึงรีบเข้ามาหา ส่วนคุณน้ำที่ได้ยินเสียงเธอก็ถามกับสายชนว่ามันเกิดอะไรขึ้น สายชนก็ตอบนะครับว่าเคที่น่าจะฝันร้าย แต่คุณน้ำก็บอกว่าไม่ใช่ เพราะเธอสัมผัสได้ว่าสิ่งที่รบกวนเคที่ มันคือกุมารทองที่คาร่านำเข้ามา เธอจึงสั่งให้สายชนไปบอกกับคาร่า ว่าให้รีบเอากุมารทองตัวนี้ออกไปซะ ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่สายชนก็พยายามจะขัดเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอ และเขาก็เชื่อว่าเธอสามารถจัดการกับมันได้ แต่ยังไม่ทันจะข้ามวัน เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสายชนกำลังนอนหลับอยู่ดีๆ จู่ๆก็มีมือของผีได้เอื้อมมาบีบคอของเขา เขาที่ตกใจจึงสะดุ้งตื่น โชคดีที่มันเป็นแค่ความฝัน และทางด้านคาร่าเธอก็ได้เอาของหวานกับน้ำแดงไปถวายกุมารทอง และดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยมีสติ เธอเหม่อลอยหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนมันจะเป็นผล หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ในตอนนั้นที่ด้านหลังของเธอ มันมีวิญญาณของไอแซคได้ปรากฏอยู่ เขามาหาเธอจริงๆ เธอที่สัมผัสได้จึงเอากุมารทองเข้ามากอด แล้วก็ไปเล่าให้กับทุกคนฟัง แต่คุณน้ำก็ไม่เชื่อ เธอคิดว่าสิ่งที่คาร่าเห็น อาจจะเป็นวิญญาณของผีตนอื่น จากนั้นคุณน้ำก็ได้เล่าบางอย่างให้ฟัง เธอเล่าว่าเมื่อนานมาแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งได้พากุมารทองกลับมาที่บ้าน แต่มันก็ไม่เป็นเหมือนอย่างที่เขาคิด เพราะกุมารทองตัวนั้นได้ดูดวิญญาณชั่วร้ายกลับมาด้วย และขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นอีกแล้ว เมื่อเคที่รู้สึกหิวขนม เธอจึงแอบเข้าไปกินของเซ่นไหว้ในพานบูชา จนเธอนั้นถูกผีเข้ามาหลอก เธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ทุกคนที่ได้ยินจึงรีบเข้ามาหา และพอคาร่าได้เห็นว่าขนมของไอแซคถูกกิน เธอก็โมโหเป็นอย่างมาก เธอต่อว่าเคที่ อย่างกับเคที่ไม่ใช่ลูกของเธอ แถมเธอยังไล่ให้ทุกคนออกไปจากห้องอีกด้วย แต่ขณะที่เคที่แอบมาร้องไห้ที่ใต้ถุนบ้าน จู่ๆไอแซคก็ได้มาหาเธอนะครับ เธอก็ไม่รู้สึกกลัว เธอเล่นกับเขาอย่างกับคิดถึงกันมานาน แต่หารู้ไหมว่าตอนนั้น ไอแซคไม่ได้คิดดีกับเธอ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เขาพยายามทำให้เธอเข้าไปใกล้ของมีคม โชคดีที่สายชนได้เข้ามาเสียก่อน นั่นจึงทำให้เธอรอดตัวไป แต่ถึงอย่างนั้น ไอแซคก็ยังตามไปเล่นงานเธอเหมือนเดิม เขาดึงเธอตกลงไปในแม่น้ำ แต่สายชนก็ได้มาช่วยเธออีกครั้ง และฉากก็ได้ตัดมาที่คุณน้ำนะครับ ตอนนี้เธอโดนผีผู้หญิงเข้ามาหลอก ซึ่งผีตัวนี้โหดร้าย มันพยายามจะเล่นงานเธอโดยตรง เธอดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น บังเอิญคาร่าผ่านมาเห็นจึงได้ช่วยเอาไว้ แทนที่เธอจะกล่าวขอบคุณ แต่เธอกลับบอกว่าคาร่าเป็นคนทำร้ายเธอ และเมื่อสายชนได้รู้ข่าว เขาก็เชื่อว่ามันเป็นฝีมือของกุมารทอง เขาโกรธคาร่า พร้อมบอกให้เธอเอากุมารทองไปทิ้งซะ โดยเขาบอกว่าคนที่ตายไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงภาพหลอนที่สร้างขึ้นมาเท่านั้น และสายชนก็ยืนยัน ว่าตั้งแต่คาร่าเอากุมารทองตัวนี้มา เธอก็เปลี่ยนเป็นคนละคน เธอทำร้ายคนรอบๆตัว ไม่สนใจแม้กระทั่งลูก กุมารทองตัวนี้เป็นวิญญาณร้าย เคที่ก็เกือบจมน้ำตายเพราะมัน แต่ถึงจะพูดยังไงคาร่าก็ไม่เชื่อนะครับ เธอหาว่าเคที่โกหก เคที่ก็ยืนยัน ว่าไอแซคพยายามทำร้ายเธอจริงๆ คาร่าที่ได้ยิน เธอก็ควบคุมสติไม่ได้ เธอดึงมือของเคที่ไปเก็บข้าวของกล่าวว่าจะพาออกไปจากที่นี่ แต่ขณะที่สตาร์ทรถ สิ่งที่เห็นก็ทำให้พวกเธอตกใจมากๆ เมื่อพวกเธอเห็นว่าตรงข้างหน้า มันมีผีตนหนึ่งได้ยืนอยู่ ด้วยความตกใจ คาร่าก็ใส่เกียร์ถอยอย่างแรง แต่พอเธอแตะเบรก หัวของเคที่ก็กระแทกเข้ากับคอนโซลได้รับบาดเจ็บ นั่นจึงทำให้คาร่ามีสติกลับคืนมา เธอเริ่มใจเย็น พร้อมกับบอกว่าขอโทษ ที่ทำให้ทุกคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ทางด้านสายชนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ และในคืนวันนั้น สายชนก็จะเอากุมารทองของเธอไปทิ้ง แต่ในระหว่างที่โยนมันลงไปในน้ำเขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ปรากฏตัวอยู่ฝั่งตรงข้าม เขารู้สึกคุ้นกับเธอมากๆ จึงจะรีบไปหา แต่พอเข้าไปไกลๆ ผู้หญิงคนนั้นกลับหายตัวไป พบแค่พวกตักดินที่วางอยู่ เขารู้สึกแปลกๆจึงตัดสินใจขุดลงไปดู จนสุดท้ายมันก็ทำให้เขาได้พบกับความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ ขณะเดียวกัน คุณน้ำก็ได้เข้ามาหาคาร่าที่ห้อง โดยเธอเอาน้ำสมุนไพรมาให้กับคาร่าดื่ม ทางด้านคาร่าก็ใส่เต็มสติง กินจนไม่เหลือสักหยด แต่หารู้ไหมว่าน้ำอันนี้ มันมียาพิษผสมอยู่นะครับ คาร่าล้มลงไปนอนกับพื้น น้ำลายฟูมปาก หนังจึงเฉลยให้เรารู้ว่า ที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะคุณน้ำไม่อยากให้คาร่าพากลูกชายไปจากเธอ เธอจึงลงมือจัดการกับคาร่านั่นเอง และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ลักษณะภรรยาเก่าของสายชน ก็ถูกเธอจัดการเหมือนกัน เธอโกหกกับสายชน ว่าลักษณะได้หนีจากเขาไป และกว่าจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปเสียแล้ว พอสายชนกลับมาถึงบ้าน เขาก็ถามว่าแม่ทำแบบนี้ทำไม แม่ก็บอกเหตุผลเดียวกัน กับที่เธอจัดการคาร่า แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ หลอดไฟก็เกิดระเบิด เศษแก้วกระเด็นเข้าตาของเธอได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกัน ทางด้านเคที่ก็จะเข้าไปช่วยเหลือแม่ แต่ตอนนั้นเธอก็เห็นผีลักษณาได้ปรากฏตัวต่อหน้าเธอนะครับผีลักษณามาพร้อมกุมารทองแล้วก็เข้าสิงร่างของแม่เธอทันทีจากนั้นผีลักษณาก็ไปจัดการกับสายชนและคุณน้ำจนตายคาที่แต่พอวิญญาณของผีลักษณาได้ออกจากร่างของคาราเธอก็รอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่ในตอนนั้นเธอก็เห็นวิญญาณของไอแซคพยายามจะเข้าไปเล่นงานเคที่เธอจึงตะโกนห้ามไม่ให้ทำแบบนั้นแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเคที่ถูกไอแซคผลักตกลงไปจากบ้านคาร่าที่โมโหเธอจึงเขวี้ยงกุมารทองอันนั้นทิ้งจนทำให้วิญญาณของไอแซคได้หายไปและโชคดีที่เคที่ฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งพอทุกอย่างจบลงคาร่าก็จะพาเคที่ไปจากที่นี่โดยทั้งสองจะกลับประเทศของตัวเองแต่จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อคาร่าเอื้อมไปสวม belt ให้กับเคที่แต่จู่ๆเคที่ก็พูดประโยคบางอย่างที่เป็นคำพูดของไอแซคคาร่าที่ได้ยินก็ตกใจมากๆหนังจึงเผยให้เรารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่อยู่ในร่างของเคที่ไม่ใช่เธอนะครับแต่เป็นไอแซคนั่นเองเขาวางแผนจัดการเธอมาตลอดจนสุดท้ายก็ทำสำเร็จและแทนที่คาร่าจะเสียใจแต่กลับไม่เป็นอย่างนั้นเธออมยิ้มคล้ายกับว่าจะได้อยู่กับลูกชายอีกครั้งและหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องพอใช้ได้ความสยองของหนังก็ถือว่าพอมีบ้างหนังได้เล่นกับบรรยากาศกลิ่นอายของความลี้ลับและปริศนาที่รอการคลี่คลายโดยภาพรวมแล้วหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าพอดูได้เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผีช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยนะครับเลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ